สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องค่อยนาทีขยี้ข่าวค่อยอะไร อ่าซึ่งมี เอฟ ซี นะครับนะได้ส่ง แคปนะครับ ชุมชนของน้ำตาลเปรี้ยวที่มีการโพสต์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาโพสต์หมายถึงใครนะครับนะ เดี๋ยวก็คงจะได้คำตอบเองแหละเขาโพสต์แบบนี้ก็คือเขาคงออกมาแบบว่า โพสต์แบบ อะไรผมไม่รู้ผมไม่รู้เจตนาหรอกว่าเขาโพสต์ต้องการอะไรโพสต์เพื่ออะไรนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เราควรทำยังไงดี ถ้าสมมติว่าเราได้ข่าวมาว่าเพื่อนเรางะเพื่อนร่วมงานเรามีพฤติกรรมแอบขโมยของในโรงงานไปขาย หนึ่งบอกเจ้าของโรงงาน คนก็มองว่าเอาหน้าไปอีกอย่างเป็นคน สำคัญไปอีก สอง เงียบดีฝ่า เดี๋ยวเพื่อนเดือดร้อน โรงงานเจ๊งช่างมันไม่ใช่ของพ่อแม่กู ปลอเราไม่ได้หมายถึงใครนะ อย่าคิดเองเออเองล่ะ คือตรงนี้นะครับนะ เราก็มองรู้ว่าว่าสิ่งที่น้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยมันจะหมายถึงใครไม่หมายถึงใคร นะครับ แต่มี เอฟ ซี อ่ะเขาคิดว่าเป็นผม แล้วก็มีหลายๆช่องก็ได้มีการส่งหลักข้อมูลตรงนี้มาให้ผม ซึ่งผมก็เข้าไปคอมเมนต์ในในของทานตะวันนะครับนะ ทานตะวันเข้าไปคอมเมนต์ว่านำหลักฐานแจ้งตำรวจค่ะ รู้ไม่บอก รู้ไม่บอกเท่ากับสมรู้ร่วมคิดและแฮชแท็กข่าวที่ได้รับมานั้นมีหลักฐานชัดเจนไหม ถ้าไม่ชัดเจนระวังจะโดนแจ้งความกลับนะคะ สอง ถ้าหลักฐานชัดเจนส่งตำรวจดำเนินคดีค่ะ และถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนและไม่ปล่อยข่าวลือแบบไม่ระบุไม่ชัดเจน มันจะสร้างความแตกแยกค่ะ มีแต่ผลเสียไม่มีผลดีนะคะ ซึ่งผมเข้าไปคอมเมนต์นะครับในนี้นะครับนะ แล้วก็มีพี่อ้อยหวานนะครับ ใช่ค่ะ พูดถูกต้องค่ะที่สุดค่ะ อย่าสร้างความแตกแยกอีกเลย ที่ผ่านมายังไม่น้ำใจกันอีกเหรอ แล้วก็ มี เอฟ ซี เข้ามาน้องทานตะวันพูดถูก แล้วผมก็ได้พิมพ์เข้าไปนะครับว่าพี่แนะนำให้ไปแจ้งความนะน้อง ถ้าเป็นเรื่องจริง อ่านคอมเมนต์ของทานตะวันแล้วรู้สึกดีตรงกัน นะครับ ผมไม่รู้ครับว่าน้ำตาลเปรี้ยวนะครับ จะหมายถึงใคร แต่มีหลายใครหลายๆคนก็หมายถึงผม เรื่องนี้น้ำตาลเปรี้ยวต้องออกมาตอบ ถ้าไม่ตอบก็คงจะทัวร์ลง เพราะฉะนั้นนะครับนะอ่ะในเมื่อมี เอฟ ซี หลายคนเข้าใจว่าเป็นผม ผมก็จะชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังว่า บริษัทมนโอมเนี่ยเขามีแอดมินคนสิงส่งสินค้า ผมไม่ได้ส่ง และการส่งของบริษัทสินค้าของมนโอมเนี่ยมีบิลทุกใบ และมีการนับสต็อก นับสต็อกกันทุกอาทิตย์ ทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของมนโอมเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่จะไปส่งสินค้า ซึ่งจะเป็นแอดมินคนส่งและผมมีที่ขายและการตลาดอย่างเดียว นะครับ และที่สองโรงงานเนี่ยนะครับ เขาจะมี คิว ซี คิว เอ คอยตรวจสอบและคอยส่ง สินค้าจากโรงงานเนี่ยนะครับ เขาก็จะส่งตรงมาที่บริษัทโดยตรง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การสิ่งที่น้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจแล้วออกมาโพสต์แบบนี้ มันสร้างความแตกแยกอย่าไปทำนะหาทัวร์ลงเปล่าๆซึ่งตอนนี้มี เอฟ ซี หลายคนมีเพื่อนๆหลายคนก็ได้ทักและแคปมาหาผมผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้เห็น เราก็ไม่ร้อนตัวหรอกเราก็ไม่อยากจะร้อนตัวนะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะร้อนตัวเรื่องนี้หรอกนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะมีหลักฐานให้ไปแจ้งความเลย การที่มาโพสต์ลอยๆแบบนี้นะครับมันทำให้สังคมเข้าใจอะไรแบบผิดๆบิดเบือน นะครับ น้องไม่เคยมีโรงงานน้องไม่เคยมีระบบบริษัทไม่เคยทำบริษัทมาน้องอาจจะไม่รู้ ไม่รู้คือผู้ย่อมไม่ผิดนะครับ แต่ไม่รู้นะครับ ดันมาโพสต์กำกวมแบบนี้นะครับจะทำให้น้องเนี่ยทัวร์ลง นะครับ ก็ฝากถึงน้ำตาลเปรี้ยวนะครับ จะออกมาตอบเรื่องนี้ หรือไม่ออกมาตอบ มันก็เป็นสิทธิ์ของน้ำตาลเปรี้ยว นะครับเดี๋ยวก็ออกมานั่งไลฟ์สดเพื่อหาประเด็นหาคอนเทนต์อีกว่า หนูโพสต์ของหนูลอยๆหนูโพสต์ของหนูไม่ได้คิดอะไรแต่ทำไมต้องมาหยิบประเด็นของหนูไปเป็นคอนเทนต์ อ้าวก็แม่งคนเข้าใจผิดว่าเป็นกูเนี่ย มึงจะให้กูนิ่งเหรอ ถูกต้องไหมครับจะให้พี่นิ่งเหรอหนู นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ให้ร้อนตัวไม่ให้ดิ้น นะครับมันจะสร้างความแตกแยกและมันก็ไม่จบไม่สิ้น ใช่ไหมคะ อันนี้พี่พูดถูกไหมคะ อันนี้ที่พูดเนี่ยกลัวทัวร์จะไปลงหรือชอบรถทัวร์ หรือชอบทัวร์ นะคะการที่ออกโพสอย่างนี้นะ มีหลักฐานก็เปิดมาเลยอย่าพูดลอยๆถ้าพูดอะไรที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยมันจะทัวร์ลงเข้าตัวเอง มีหลักฐานก็เปิดไปเลยแล้วก็ไปแจ้งความเลยพี่แนะนำให้ไปแจ้งความนะให้ไปแจ้งความมีหลักฐานนั่นแหละ เออ การที่มาโพสแบบนี้นะครับนะ มาทำให้ทัวร์ลง เข้าใจป่ะ ไอพี่อ่ะไม่นึกว่าไม่ได้นึกถึงพี่หรอกแต่มีคนอื่นนึกถึงพี่ไงคิดว่าเป็นพี่ไงหนู นะฝากให้หนูคิดพิจารณาบริษัทอย่างการส่งสินค้าเขามีบิลทุกบิล นะและมีแอดมินคนส่ง โรงงานของออกจากโรงงานมี คิว ซี มี คิว เอ คอยนับสต็อกสินค้าตลอด นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่รู้อะไร ควร หุบปากบ้าง อย่าสร้างความแตกแยกอย่าสร้างประเด็นขึ้นมาเลย นะ เออ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยววันนี้เขาก็ไลฟ์สดว่าทำไมต้องมาเอาประเด็นหนูขึ้นมา ก็มึงโพสต์อย่างนี้ แล้วมีคนเข้าใจว่าเป็นพี่ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นกูต้องออกมาตอบโต้สิออกมาพูดสิในมุมมองของกูเนี่ย ไอ้กูเนี่ยไม่ทำหรอกกูไม่มีนิสัยสันดานแบบนั้นหรอกนะครับไม่มี นะมึงออกมาโพสอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอีหลันก็เอาไปบิดอีกเป็นประเด็นอีกสร้างความแตกแยกอีกไม่จบไม่สิ้นอีก หรือไม่ชอบแบบอยู่แบบสงบสงบหรือต้องการแบบให้มีดราม่าให้มีฟาดฟันกันชอบแบบนี้ใช่ไหมหรือว่ายังไงที่โพสแบบเนี้ย เออ ตอบพี่หน่อยหรือว่ายังไงที่โพสอย่างนี้คือต้องการดราม่าต้องการให้มีคน ทะเลาะกันหรือต้องให้สังคมเข้าใจผิดแบบนี้ทำแบบนี้อยู่ล่ำไปหรือว่ายังไงอธิบายให้พี่ฟังสิ หืม ในเมื่อไม่อยากอยู่แบบสงบ ก็ชนกันไปเลย ก็ดี พี่ชอบ นะแต่ถ้าอยากอยู่แบบสงบ ก็ไม่สมควรที่จะไปโพสต์พาดพิงถึงคนนู้นไอ้โพสต์โพสต์เนี้ยนะฮะ มันทำร้ายตัวพี่ นะถ้ามีหลักฐานก็เอามาเปิดเหมือนใหม่ชาละวันเห็นปะ เขาพูดเขามีหลักฐานเข้าใจปะเออ ไม่ใช่เขาพูดลอยๆเข้าใจไหมปะคือการที่พูดอะไรมันต้องมีหลักฐานชัดเจน อืมไม่ใช่แบบไป โพสต์กันแบบ อะไรอ่ะผมเห็นทานตะวันเข้าไปคอมเมนต์อืมเป็นที่ดีนะ และนิสัยสันดานของผมไม่เคยไปยักยอกของใครนะครับประวัติไม่มี ไม่เคยไปยักยอกของใครนะครับ จำเอาไว้ด้วย นะถ้าจะมีก็มีแค่เรื่องแชร์ เกือบสิบปีแล้วมั้งหลายปีแล้วแหละ แค่นั้น นะประวัติพี่อ่ะ นะครับ แล้วพี่ก็ไม่เคยไปโกงใครมีแต่คนมาโกงพี่นะแชร์เนี่ย เข้าใจปะเออ ชัดเจนนะเปียไปแล้วไม่จ่ายเปียไปไม่จ่ายชิบหายบ้านไหนไม่ล้ม เปียไปแล้วไม่ส่งอ่ะ เออกูเป็นท้ากูก็แย่สิ แต่กูก็ชดใช้หมดแล้วชัดเจนนะ อันนี้พูดให้คิดไม่ได้มาตอบโต้ตอบโพสต์น้ำตาลเปรี้ยวซึ่งมีการโพสต์เนี่ยขึ้นมาเนี่ย มันสมควรจะโพสต์ไหม กำลังจะหาทัวร์ว่างั้น เนี่ย พี่สามถามหน่อยว่ามันสมควรโพสต์ไหม นะครับ โอเคนะ คลิปนี้ก็ฝากกินแล้วกัน นะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาอีกแล้วกัน ว่าตอนนี้มันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้น นะครับถ้าไม่รีบออกมาตอบกับโพสต์โพสต์นี้ ก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าเขาออกมาพูด พูดว่าไง ทำไมต้องมาหยิบยื่นประเด็นคอนเทนต์ของหนูไปด้วยหนูไม่ได้หมายถึงความถึงใครสรุปกูผิดอีกเหี้ยมีคนมีคนมาถามถึงกู สรุปกูผิดอีกว่างั้น โอเคนะคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ ไม่มีจำไว้นะครับไปแจ้งความ ถ้าเป็นเรื่องสมมติขึ้นมา มันก็ไม่สมควรที่จะต้องสมมติ นะครับ